ที่ผ่านมา สัตว์อาศัยอยู่ในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นอายตนะภายนอก ของสัตว์ สัตว์สื่อภพโลกชาติมนุษย์โดยผ่านหูตาจมูกลิ้นกายใจของ ขันธ์ห้า เมื่อขันธ์ห้าดับ และแยกตัวออกไปก็นั่นก็คือเจโตวิมุตติ และก็ตามมาด้วยปัญญาวิมุตติที่เกิดจากสัตว์ ได้พิสูจน์ จากพื้นฐาน ละสักยทิฏฐิ ข้อที่หนึ่งของสังโยชน์สิบ เมื่อ ไม่สามารถสื่อผ่าน ขันธ์ห้าซึ่งเป็นอายตนะภายนอกได้เพราะขันธ์ห้าดับและแยกตัวออกไปแล้ว step ที่สอง step แรกก็คือ สัตว์ สังเกตชอบเห็นชอบรู้ชอบว่าขันธ์ห้าเกิดไม่ปรากฏขันธ์ห้าเสื่อมไม่ปรากฏ ขันธ์ห้าตั้งอยู่และไม่ปรากฏการอื่นๆนี่คือ step แรกนี่คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สองหรือ step ที่สอง เมื่อไม่มี ตัวกลาง ก็คือขันธ์ห้า เมื่อไม่มีขันธ์ห้าก็ไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่มีรูปขันธ์ ไม่มีเวทนานามขันธ์ ไม่มี สัญญานามขันธ์ ไม่มีสังขารนามขันธ์ ไม่มีวิญญาณนามขันธ์ สิ่งหนึ่ง ก็ หลุดพ้น ก็คือกลับ สัตว์ ดับ หมดอวิชชาที่ขวางกั้นสิ่งหนึ่งปรากฏ นั่นก็คือสิ่งหนึ่ง สัตว์ ก็เปลี่ยนเป็นสิ่งหนึ่ง ก็กลับสู่ ธรรมชาติ ดั้งเดิม เพราะอายตนะภายนอก ที่สัตว์มาอาศัยก็คือขันธ์ห้าดับและแยกตัวออกไปแล้ว ก็เหลือแต่สัตว์ หรือสิ่งหนึ่ง ก็คือกลับ สู่ธรรมชาติดั้งเดิม ของสิ่งหนึ่งที่อยู่นอกสังสารวัฏ นั่นก็คือเกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ ตั้งอยู่หรือดำรงอยู่ และไม่ปรากฏ การอื่นๆนี่คือ จุดผัสสะ ดับ ขั้นตอนที่สองนี่ step ที่สอง จุดผัสสะ ของ สิ่งหนึ่งดับ ก็กลับสู่ธรรมชาติเดิมๆของสิ่งหนึ่ง ตามมหาพสูตร ผัสสะดับ อุปทานก็ดับ ผัสสะดับ ภพก็ดับ ผัสสะดับ ชาติก็ดับ ผัสสะดับ ชรา มรณะ ก็ดับ สิ่งหนึ่งก็คืนสู่ธรรมชาติดั้งเดิม ที่ไม่ได้มาอาศัยอยู่ในขันธ์ห้าหรือมาอาศัยอยู่ในสังสารวัฏ สภาพเดิมก็คือเกิดไม่ปรากฏเสื่อมไม่ปรากฏตั้งอยู่และไม่ปรากฏการอื่นๆ